คือคดีก็ดีใจที่นครได้รับอภัยโทษออกมานะคะแล้วเราก็ไม่รู้เพราะว่าคุณเอกที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเพิ่งไปวันนั้นเขาก็ยังไม่ทราบเลยว่าคุณจะได้อภัยโทษเพราะคุณโทษคุณสามปีครึ่งใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าการที่คุณได้อภัยโทษเนี่ยก็แสดงว่าเป็นนักโทษชั้นดี
ชั้นเยี่ยมผ่าครึ่งว่า
อ่า ชั้นเยี่ยม
ผ่าครึ่งก็คือไม่เกเร
นะ ค่ะ อ่าเพราะเพราะนั้นเราก็ดีใจด้วยแล้วก็นี่เป็นเหตุที่ว่าความที่เราไม่รู้เลยไม่มีใครได้ไปรับวันที่ออกวันนั้นออกมาสามคนใช่ไหมคะ
ก็เลย สามคนครับ
สามคนทีนี้อ่าปกติเนี่ย ก็คือ เราวันนั้นที่เราได้ไปประชุมกันเนี่ยเราก็คุยกันว่า อ่า ถ้ายังติดอยู่ในเรือนจำนปช ยุโรปนะที่คุณเมย์เป็นตัวแทนอยู่เนี่ยก็จะเข้าบัญชีให้คนละ สองพัน บาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขาก็ให้แล้วนี่ก็คุณเมย์ก็ส่งหลักฐานมานะคะ ส่งหลักฐานมาเป็นใบ ใบโอนเงินอ่าอยู่ไหนแล้วเนี่ย นะฮะวันที่หกธันวา นี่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 นะคะ อันนี้วันที่หกธันวาใช่ไหม
ใช่ครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกมาวันที่เท่าไหร่นะสิบหก
สิบหกธันวาครับ
สิบหกธันวานะฮะอ่าแล้วก็ปกติเนี่ย อ่านปชยุโรปถ้าออกมาเนี่ยเขาก็จะ กรุณาคือเอาเงินที่เขาเรียอะไรมาได้เนี่ยรวมทั้งผู้อุปการะเนี่ย เขาก็จะมอบให้อีกคนละ สี่พัน บาทนะ รอบแรกโน้นน่ะ ที่บางคนไม่ได้ สองพัน บาท อาจารย์ธิดาก็ให้ส่วนตัวไปอ่าอันนั้นรอบแรกแต่ของคุณเนี่ยรอบสาม ก็เป็นการอภัยโทษรอบสาม
รอบสามครับ
นะฮะ รอบสามทีนี้ก็ไม่มีใครพบเพราะนั้นก็เลยได้เงินล่วงหน้าไปจากทนายอานนท์ สามพัน บาท
ครับ
สามพัน บาทนี่ก็เป็นเงินของคุณเมย์ นะคะหมายถึงว่าเป็นเงินนปชยุโรปนั่นแหละ
ยุโรป
สรุปว่า หลังสุดเนี่ยก็ได้ ห้าพัน บาทใช่ไหมคะอ่าทีนี้ก็พอดีพอดีเมื่อเช้าเนี่ยได้เห็นจดหมายของนคร
ห้าพันบาท
อยู่ในลงอยู่ในไทยอีนิวถ้าอ่านตามนี้เนี่ยก็ ถือว่า ในนี้ก็เขียนลักษณะ ว่า ไปตอนไปเนี่ยไปอยู่ที่เต็นท์ราชบุรีเต็นท์สจสุทัศน์คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ ก็มีการคล้ายๆตำหนินั่นแหละนะคะว่า หายเงียบไป นะ แล้วก็แกนนำที่มีอยู่ก็ไม่มีคำแนะนำ นะสู้อยู่เจ็ดเดือนก็มีโรคเก่าอยู่โดนฐานซ้อมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในนี้แล้วก็เหลือโทษสามปีหกเดือนช่วงติดอยู่หนึ่งปีหกเดือน ยากลำบากกินอยู่ลำบาก ก็ได้เงินหนึ่งพัน หนึ่งพันนี่คือเงินของ
ของทางคุณพ่อพงษ์ไปเยี่ยมครับ
อ่าฮะคุณพร้อมพงษ์เนี่ยไปเยี่ยม แล้วก็ ในนี้เขียนว่า ได้รับเงินช่วยเหลือ ติดมาหนึ่งปีหกเดือนได้รับเงินช่วยเหลือแค่เจ็ดพันตลอดระยะเวลาผมได้เงินประมาณเก้าครั้ง ตอนนี้ได้รับอภัยโทษ นะก็อยากขอให้หน่วยที่รับผิดชอบช่วยเยียวยาผม แล้วมองวงเล็บในส่วนของเงิน เจ็ดพัน ข้างต้นได้รับบริจาคโดยแดงราชบุรีโดยนายแพทย์พงศักดิ์แกนนำราชบุรี คำถามก็คือว่า ถ้าดูตามนี้เหมือนกับไม่มีใครช่วยเลย
จริงๆจริงมีครับก็มีช่วยมาตั้งตั้งแต่ตอนนั้นผมอยู่แดนห้าก็มีประมาณสามสี่ครั้งที่ว่าครั้งละพันหนึ่งแล้วผมก็ย้ายแดนแปดก็มีหลายหน่วยงานที่มาช่วยเหลือ
นะ อ่า แล้วนปชไม่เคยช่วยเลยเหรอ
นปชก็ก็มีครับมันมีหลายหน่วยงาน
แล้วนปชช่วยเท่าไหร่คุณจำไม่ได้
มีห้าพัน
อ่านี่ไงเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือว่า คือช่วยมาเนี่ยโอนเงินอันนี้เรามีหลักฐานนะ ก็คือใช่ไหมคะนี่เป็นชื่อคุณวรชัยตั้งแต่เดือนตุลา แล้วให้ไปห้าพันแต่ว่าก็มีให้เป็นบางระยะอีกทีละสองสามพัน
ใช่ครับมีมีทยอยเรื่อยครับ
ทยอยด้วยคือนอกจากให้ห้าพันครั้งหนึ่ง
ห้าพันครั้ง
หลังจากนั้นก็มีทางนปชทยอยให้
ทยอยมา
ทำทยอยมาเป็น
ก็มีหน่วยหน่วยงานด้วย
ไม่ไม่ไม่เอาทีละส่วนก็ได้นะส่วนของที่นปชทยอยให้มานี่อีกสักสองสามครั้งได้ไหมหรือยังไง
ได้ครับ
อีกสองสามครั้งหรือเท่ากี่ครั้งเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ทราบเพราะอาจารย์ไม่ได้อยู่แผนกนี้นะก็ต้องฝากให้คุณช่วยเล่าความจริงอะว่าเป็นยังไงคือให้ที่เห็นในใบโอนอ่ะห้าพันหนึ่งครั้ง
เห็นในไบโอนี่คือในไบโอได้เขียนว่าศูนย์เยียวยา
ไม่มันตอนตุลาเอ่อตอนตุลาฮะ
ครับใน
ของศูนย์เยียวยาใช่
ในใบเสย
อ่าแต่ส่วนที่โอนให้โดยที่ไม่ได้ ไม่ได้ให้ในนามศูนย์เยียวยานะแต่เป็นแกนนำนปชไปโอนให้เนี่ยมีมีบ้างไหมหรือเปล่า
ก็มีสองสามครั้งครับ
อ่า
ครั้งละพันหนึ่ง
ครั้งละพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสองสามครั้งเพราะฉะนั้นที่เขียนเอาไว้ว่าเหมือนกับว่าไม่มีใครช่วยนี่ก็ไม่จริงเลยสิ
ครับ อันนี้คือแบบ ผมคุยกับคนใหญ่เขาแต่แต่ตอนเขียน
คนใหญ่คนใหญ่หมายความว่าไง
คุยกับคุยกับหมอแล้วว่า
หมอหมอหมอพงศักดิ์อะไร
หมอพงศักดิ์ครับ
ว่าว่าไง
ว่าก็มีหน่วยงานว่ามี
ใช่ใช่แต่นี่มันลายมือนครเองนะไม่ใช่ลายมือหมอพงศักดิ์นะ
ลายมือผมเองครับ
ค่ะอ่า
ก็มีหน่วยงานไปไปช่วยเหลืออยู่
อือฮึ
แต่เป็นหลายหลายหน่วยงานผมก็
แต่ทีนี้คุณก็ไม่ได้ระบุเพราะความจริงนปชเนี่ยมอบให้ในนามศูนย์เยียวยาเนี่ยห้าพันแต่ในนามที่แกนนำไม่ทราบเหรอที่ห้าพันบาทเนี่ย
ไม่ได้ระบุครับเพราะว่า ครับอันนั้นผมทราบ ครับ
ไม่ทราบได้ไงเดือนตุลา
เดือนตุลาเนี่ยห้าพันนี้ผมรู้ครับ
อ่าผมทราบสิอ่าแล้วหลังจากนั้นก็
ไปศูนย์เยียวยา
มีให้โดยอิสระของแกนนำ
ใช่
ทีละพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย
ทีละพันบ้างสองพันบ้างครับ
อ่า อันนี้ก็ต่างหากแต่ว่าถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าที่เขียนแบบนี้ก็
ครับ ที่เขียนไปนี้คือเปรียบแบบผมสรุปสั้นๆแบบพอดีผมป่วยแล้วผมก็เขียนหนังสือไม่ค่อยถูก
ก็ ต่อพอมันอ่านแล้วมันเหมือนกับว่าไม่มีใครช่วยเลยในนี้คล้ายๆกับว่าในส่วนของเงิน เจ็ดพัน บาทข้างต้นนี้คุณเขียนเองนะบริจาคโดยนายแพทย์พงศักดิ์แกนนำราชบุรี
อันนี้คือผลหลังสุดที่ว่าแกนนำ เพิ่งจะรู้ว่าทางสจไม่ไปดูผมก็รวมเงินไปแต่ว่าส่วนก่อนหน้านี้ทางหน่วยนปชเขามีช่วยเหลืออยู่แต่ผมไม่ได้ลงไปครับ
ไม่ได้เขียน
ไม่ได้เขียนลงไป
ไม่ได้เขียนแต่นี้มันก็ทำให้คล้ายๆเป็นปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่ราชบุรีใช่ไหมนะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วมันก็เลยส่งผลสะเทือนเพราะนั้นอาจารย์ก็ก็คือ
ส่งผล
คือจริงๆเราก็เขียนหนังสือได้อะนะเพราะว่าก็ก็ก็เขียนรู้เรื่องอะนะแต่ว่าอาจารย์ก็ก็พอดีโชคดีว่าคุณมาขอ
ครับ
ขอความสนับสนุนช่วยเหลือและขอมาพบพูดคุย
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสเอาจดหมายเนี้ยนะมาถามว่ามัน ความจริงมันเป็นยังไงเพราะว่าอาจารย์ก็ต้องการจะตรวจสอบ
ใช่
ฝ่ายที่เยียวยาด้วยนะ
ครับ
ว่าว่ามันเป็นยังไงเนื่องจากงานในนปชมันก็มีหลายฝ่าย
ใช่
ฝ่ายเยียวยาก็มีแล้วก็ฝ่ายที่อ่าคือศูนย์เยียวยาก็ทำหรือแกนนำช่วยกันโดยส่วนตัว
ใช่ครับ
นะก็มีเพราะว่าอย่างอาจารย์เนี่ยถ้าสมมติว่าเกิดเอาไปเข้าอะไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะ
ใช่
แล้วก็บางครั้งพวกแกนนำเขาก็ไม่ได้ใส่ชื่อเขาเองหรอกเวลาเอาไป เอาไปให้บริจาคอ่ะ
ใช่ครับผมถึงบอกว่ามีมีหลายหน่วยงานที่ว่าเข้าไปช่วยเหลือทาง
เออก็เออ ก็คือว่าคือโดยโดยที่เราโดยที่เขาก็ไม่ได้บอกว่า เป็นชื่อใครก็ฝากให้แล้วแต่ใครของอาจารย์บางครั้งก็เป็นลูกชาย นะบ้างหรือเป็นอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเอาเอาละไม่เป็นไรก็เป็นอันว่าสรุปว่าที่เขียนเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ตรงกับเรื่องของจริงๆทั้งหมด
ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าเขียนแล้วมันก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ความเข้าใจผิดครับ
อ่าใช่ไหม
เกี่ยวกับเราอธิบายไม่หมดตั้งแต่ต้นมามาสรุปแต่ตอนท้ายอย่างเดียว
อ่าแต่สรุปตอนท้ายนี่ก็คือ มันมันมาเจอคำว่าในส่วนเงิน เจ็ดพัน บาทข้างต้นนี่แหละก็เลยทำให้คล้ายๆกับว่าไม่มีใครช่วยเอาละไม่เป็นไร
ครับ
นะก็คือเพื่อทำความเข้าใจนะก็คือต้องการที่จะ เพราะตัวอาจารย์เองก็อยากจะทราบรายละเอียดแล้ววันนี้มีโชคดีได้เจอ
ครับ
ก็ก็เลยถือโอกาสถามซะเลยนะเพราะว่าความจริงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญทั้งหมด
ครับ
สำหรับคนเสื้อแดงและนปชอาจารย์เคยพูดเสมอว่าอาวุธของเราในการที่ต่อสู้และมีชีวิตอยู่คือความจริง อาจารย์ก็ต้องการที่จะให้ คนเสื้อแดงของเราทุกคนเนี่ย เป็นคนที่ไม่เอาอย่างพรรคบางพรรค ที่มันชอบเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น นะ
ใช่ครับ
วิธีอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ถูกสำหรับเรานะถ้าเราทำเพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริงเนี่ย เราจะไม่มีจำเป็นต้องโกหก เพราะเราลำบากอยู่แล้ว พูดตรงๆเราไม่จำเป็นต้องโกหกใช่ไหม
ใช่ครับ
นะ ก็ถ้ามีอะไรที่เราไม่เข้าใจเราก็อธิบายกันนะแล้วก็บางครั้งก็เป็นปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่ก็ไม่ควรจะขยายความขัดแย้งทำความเข้าใจกันดีกว่า
ครับ
ถ้ามีใครทำอะไรไม่ถูกก็ช่วยกันแนะนำว่าเออเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ถูกนะควรจะเป็นอย่างนี้แต่ว่า ถ้าโกหกใส่กันเนี่ยมันมันก็ไม่ดีนะเพราะนั้นก็ถือโอกาสว่าคุณได้ทหารเข้ามาก็ ก็คุยก็ขอบคุณนะแล้วก็ขณะนี้นี่ก็เพิ่งกลับมาจาก การช่วยไปไปเจรจาสำหรับคนที่อยู่ เพราะอะไรเพราะว่ามันมีแรงกดดันของคนที่ไม่ต้องการให้ผู้ที่ถูกคดีของเราเนี่ยถูกย้าย ไปอยู่ที่ใหม่ นะเพราะฉะนั้นนี่จึง เนี่ยจากที่เพิ่งกลับมา